ชาวเน็ตอดใจไม่ไหว บุกไอจีดาราหนุ่มตอบข่าวลือเรื่องแฟนหน่อย คบหาดูใจกันมานานกว่า หก ปีแล้วค่ะ ระหว่างโอบนิติและมะปรางอลิสา เราจะเห็นโมเมนต์หวานๆของพวกเขาอยู่เรื่อยๆผ่านโลกโซเชียล และเมื่อต้นปีที่ผ่านมาค่ะ ทั้งคู่ก็ได้เปิดใจยังรักกันดี รักนี้จริงจัง และยังไม่รีบแต่งงาน แต่ด้วยล่าสุดมีข่าวเมาท์ที่ว่าเลิกกันอีกคู่แล้วหรอ คู่รักเสียงดี ช่วงนี้เขาไม่สวีทกันเลยเนาะ หนุ่มโอบและสาวมะปรางก็โดนโยงไปด้วยค่ะ ล่าสุดหนุ่มโอบโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวเผยภาพตัวเองพร้อมแคปชั่นระบุว่าเผยใจลอยทุกที ท่ามกลางแฟนคลับต่างเข้ากดไลค์และคอมเมนต์ถึงข่าวลือที่ถูกโยงบอกว่าใจลอยไปไหนคะ อยากฟังข่าวดีว่ายังรักน้องมะปรางยังดีอยู่ไหม อดควรไปหมดแล้ว ตอบข่าวหน่อยค่ะ ไม่ใช่หรอกเนาะ อยากรูปคู่เป็นต้น นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานนำมาฝาก จะเป็นอย่างไรเราไปรับชมกันเลยค่ะ